ช่องส่องผี วันพุธที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้ พบกับ
เหมือนบ้านเขาโดนของกันนะพี่ พ่อตายแม่ตายเสร็จปุ๊บหันปุ๊บหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปี ลูกตายแล้วต่อมาลูกตายอีกเงี้ยก็คือตายหมดบ้านนะคะ
ทยอยค่อยทยอยทยอยตาย
อาถรรพ์บ้านเสาตกน้ำมัน
เป็นเสาตะเคียนชัวร์พี่ แล้วก็มีแบบวิญญาณนางตะเคียนแบบ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะอยู่ทุกเสาเลยค่ะ
และการส่องเจอหม้อเก็บวิญญาณ
นอกจากนางไม้เรียวนี่เห็นอะไรครับ
หม้อเก็บวิญญาณพี่
ฮะ
วิญญาณที่อยู่ในหม้ออยู่ข้างหลังเขาเขาบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเขา
อือหือ อือหือ
ว่าเขามีอยู่นะ ดูแลเขาเดี๋ยวนี้
ร่วมพิสูจน์อาถรรพ์ไปพร้อมกันใน ช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก เหตุการณ์ที่ผ่านมาการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ใบมะกรูดเป็นเครื่องต้มยำนะจ๊ะ อืม